สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพริ้งไพลิญวิเศษศรี ครูโรงเรียนวัดในไร่ ขอนำเสนอนวัตกรรม วิธีปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ซึ่งนวัตกรรมที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้แอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดสื่อสารวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ความสำคัญของนวัตกรรมนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยทำให้เรานะคะอยู่ห่างไกลกับเด็กนะคะ ก็เลยอยากจะให้นักเรียนนะคะได้เข้าถึงการเรียนรู้ได้มากที่สุดนะคะ ดิฉันก็เลยเห็นว่าแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่เป็นที่สนใจของนักเรียนเป็นอย่างมากนะคะ ก็เลยจัดทำกิจกรรม English Conversation Practice ขึ้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะได้ Duet เป็นการฝึกสนทนาภาษาอังกฤษไปด้วยค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาทักษะการพูดสื่อสารของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการพูดสื่อสารวิชาภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เพื่อให้นักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นค่ะสำหรับเป้าหมายนะคะ เชิงปริมาณก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน ยี่สิบ คนนะคะ เชิงคุณภาพก็นักเรียนมีทักษะในการพูดสื่อสารในระดับดีขึ้นไปนะคะ มีเจตคติที่ดีต่อการพูดสื่อสารภาษาอังกฤษในระดับปานกลางขึ้นไปนะคะ แล้วก็นักเรียนเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในระดับมากขึ้นไปค่ะสำหรับขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ก็วางแผนการดำเนินงานโดยใช้แผนแบบ แอดดี้ Model นะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ขั้นค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ก็จะศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศึกษาหลักสูตรจุดเน้นนโยบาย หรือว่าศึกษาวิธีการใช้สื่อนวัตกรรม แล้วก็สื่ออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำนวัตกรรมขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลความรู้พื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ดูจากตัวชี้วัดที่ต้องรู้แล้วก็ควรรู้นะคะ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่าโควิด สิบเก้า นั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ก็ยังศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนแล้วก็พฤติกรรมในการเรียนรู้นะคะ โดยก็จะมีผลการสนทนากลุ่มนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ หนูก็จะทำ Google Form นะคะ ขึ้นมาให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถามก็จะมีตอบเข้ามาหลากหลายมากนะคะ และก็สรุปผลได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ด้านการจัดการเรียนรู้ของครูนะคะ ว่าแต่ก่อนเนี่ยครู ครูใช้วิธีการสอนแบบไหนนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็นักเรียนก็ตอบมาว่าเป็นห้องเรียนออนไลน์นะคะเรียนผ่าน Facebook กลุ่มนะคะแล้วก็มีสอนผ่าน Google Meet นะคะมีการทำแบบฝึกหัดก่อนเรียนหลังเรียนนะคะที่ผ่านมาคุณครูมีการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จในการเรียนภาษาอังกฤษหรือไม่อย่างไรนะคะตอนออนไซต์นะคะก็จะมีการหาเกมนะคะมาให้นักเรียนฝึกอยู่เรื่อยๆนะคะหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ฝึกการสนทนานะคะแบบนั้นเราก็จะได้ใกล้ชิดกับเด็กมากกว่านะคะแล้วก็สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ทันทีหลังจากมีการฝึกสนทนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนในด้านสภาพการเรียนนะคะก็นักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษมีความจำเป็นไหมนะคะส่วนมากเด็กๆก็จะตอบว่ามีความจำเป็นนะคะแหล่งการเรียนรู้ของนักเรียนก็คืออินเทอร์เน็ต YouTube แล้วก็สื่อโซเชียลต่างๆนะคะนักเรียนอยากเรียนภาษาอังกฤษแบบใดนะคะเด็กๆบอกว่าอยากเรียนแบบที่ไม่ที่ไม่เรียนตามหนังสืออย่างเดียวนะคะอยากให้มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะมีสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะต่อไปเป็นขั้นที่สองค่ะก็คือขั้นออกแบบแล้วก็พัฒนานะคะในขั้นนี้นะคะดิฉันก็จะศึกษาเนื้อหานะคะเกี่ยวกับการพูดสื่อสารนะคะในหนังสือเรียนนะคะใช้หนังสือเรียน Spark นะคะแล้วก็จากหนังสือ Grammar นะคะหนังสือทุกอย่างเอามา mix รวมกันนะคะต่อไปก็จะเป็นขั้นการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะซึ่งนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราจะหยิบหน่วยการเรียนรู้ที่สองขึ้นมานะคะ Believe it or not นะคะก็จะจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้นะคะเป็นแผนการเรียนรู้ที่ยี่สิบนะคะก็จะมี lesson plan นะคะเป็นแผนออนไลน์นะคะเป็นแผนออนไลน์ใช้เวลาในการเรียนทั้งหมดประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับเรื่องอาการเจ็บป่วยนะคะ age and plain illness นะคะนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ code นะคะเพื่อที่จะเข้าไปดูแผนการจัดการเรียนรู้ได้นะคะตาม คิว อาร์ code ที่แสดงได้เลยค่ะต่อไปนะคะหลังจากที่เราศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลวางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพัฒนาสื่อนวัตกรรมของเราขึ้นมานะคะโดยเราก็จะสร้างเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้หรือว่าเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะต้องฝึกนะคะ English conversation แบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะมีสื่อมากมายนะคะสามารถสแกน คิว อาร์ code นะคะเข้าไปเยี่ยมชมได้ให้กำลังใจได้นะคะในแอปพลิเคชัน TikTok นะคะของครูพิงค์เอง หลังจากที่เราทำสื่อแต่ละสื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในแต่ละคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะมีแบบประเมินสื่อนวัตกรรมนะคะ ก็ดิฉันนะคะก็จะให้เพื่อนครูนะคะ คุณครูที่อยู่ในโรงเรียน รองผู้อำนวยการและผู้อำนวยการนะคะ มีส่วน ร่วมประเมินสื่อนวัตกรรมนะคะ เพื่อที่จะไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เอาไป ประยุกต์แล้วก็พัฒนาในแอปในคลิปต่อๆไปนะคะ ในคลิปต่อๆไปนี่ก็จะเป็นผลการ ประเมินนะคะ จะทำใน Google Form อ่าต่อไปก็จะเป็นการทดลองใช้นวัตกรรมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมีการจัดการเรียนการสอนในเนื้อหานั้นนะคะ ดิฉันก็จะให้เด็กๆนะคะทำ pre-test ก่อนนะคะ ก็คือแบบทดสอบก่อนเรียนเนาะ โดยเรานะคะจะทำผ่านระบบ Google Form นะคะ แล้วก็ สำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะจัดการเรียนการสอนผ่าน Facebook กลุ่มนะคะ มีการไลฟ์สดนะคะ แล้วก็หรือบางทีนะคะ ก็ใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนแบบ Google Meet นะคะ Google Meet ด้วยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนในห้องนะคะ มีให้มาได้ชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ
Temperature นะคะ โอเคอ่าก็มีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมให้เด็กๆนะคะว่าถ้าเรามีไข้นะคะ ถ้าเป็นคนอ่าอังกฤษนะคะเขาจะพูดว่า have a temperature have a temperature นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนอเมริกาต่อไปค่ะ health problem ตัวต่อไปนะคะ ปวดท้องนะคะ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า stomach ache stomach ache stomach ache
I don't feel so good.
I don't feel so good.
โอเค เยี่ยมนะคะ เยี่ยมมาก excellent นะคะ I'm not feeling well.
I'm not
I'm feeling
feeling well.
อ่า I'm not feeling well ต่อไป I'm feeling under the weather.
under I'm feeling under the weather.
อ่า I'm feeling under the weather นะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือสำนวนที่เราจะใช้ต่อไปค่ะ เวียนนะ เวียนนะ I เอ้ยอย่างนี้ข้อที่สามนะคะขึ้นถึงข้อที่สาม อืม ถูกไหมซึ่ง past simple เราเรียนแล้ว past simple เราเรียนแล้วใช่ไหมคะ past simple เราเรียนแล้ว แล้วก็เป็น past con เดี๋ยวลองทบทวนสิ ครูไม่รู้ว่ามันออกมายังไงนะ อ่าอันนี้คือ past sim past sim คือพูดถึงอดีตถูกไหมคะลูกพูดถึงอดีตเลย มันก็จะมีโครงสร้างประโยคอยู่ทั้งหมดสี่โครงสร้างนะคะ ก็คือประธานบวก verb ช่องที่สองบวกเล่าถูกไหมคะ ถ้าเป็นปฏิเสธก็ประธานบวก คือเรื่องของการใช้ was กับ were ถูกไหมคะ was เนี่ยจะใช้กับประธานที่มีหนึ่งประธานที่มีหนึ่งประธานที่มีหนึ่งนะคะ ก็จะมี I ถูกไหมอ่ามี
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศในห้องเรียนออนไลน์ของนักเรียนโรงเรียนวัดในไร่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการดำเนินการจัดการเรียนการสอนก็อย่างที่ ดิฉันได้แจ้งไปนะคะ ก็จะมีการเรียนหลังเรียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดทำกิจกรรมนะคะ โดยแบบฝึกหัดของเรากิจกรรมของเราก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำผ่านแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Form หรือหลากหลายชิ้นงานนะคะ มีจากหลากหลายที่ค่ะ เดี๋ยวจะได้รับชมกันต่อไป และนี่ก็เป็นการส่งงานของเด็กนะคะ เป็นการส่งงานของเด็กนักเรียนนะคะ อ่าอย่างที่ดิฉันได้แจ้งไปในเบื้องต้นนะคะว่านอกจากแอปพลิเคชัน TikTok แล้วนะคะก็ยังสร้างใบงานออนไลน์นะคะหรือว่าเรียกกันว่า Live Worksheet นั่นเองนะคะเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนนะคะก็คงจะทำกันนะคะเป็นการทำใบงานที่ง่ายก็คือเราทำใบงานใน ใน Word นะคะแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เอามาลงในโปรแกรมเอามาลงใน แอปนี้นะคะใน โปรแกรมนี้แล้วมันก็จะขึ้นมาให้นะคะเด็กๆสามารถเข้าไปทำใบงานออนไลน์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเขียนนะคะแต่จะต้องใช้วิธีการพิมพ์แทนนะคะอ่า แล้วก็หลังจากเรียนเสร็จแล้วทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะก็จะมีการทำ post test นะคะก็คือทำแบบฝึกหัด แบบสอบถามแบบทดสอบนะคะหลังเรียนนะคะหลังเรียน นอกจากนี้นะคะก็มีเกมนะคะให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะก็จะเป็นเกมที่ สร้างขึ้นมาเองนะคะสร้างขึ้นมาเองจาก เว็บ gamilab ดอท คอม นะคะ gamilab ดอท คอม เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเปิดให้ดูในช่วงท้ายๆนะคะว่าลักษณะของเกมมันเป็นแบบไหนนะคะมันก็จะเหมาะกับเด็กที่เป็นสายเกมนะคะเนี่ยเขาเด็กเด็กก็จะชอบมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันของ Kahoot นะคะอันเนี้ย เด็กๆก็จะสนุกเพราะว่าได้ลุ้นแล้วมีเวลาน้อยอย่างเงี้ยนะคะสำหรับ เนื้อหาที่เราจะเอาไปใส่ในเกมเนี่ยนะคะอยากจะแนะนำให้เป็นเนื้อหาที่ง่ายๆนะคะเพราะว่าบางบางบางเกมอ่ะมันมีเวลาที่จำกัดซึ่งถ้าเกิดเราทำเวลานานๆอ่ะมันจะน่าเบื่อเราต้องแบบให้เวลาน้อยๆนะคะมันถึงจะ รู้สึกตื่นเต้นเร้าใจนะคะเพราะฉะนั้นเนื้อหาในเกมก็ แนะนำให้เป็นเนื้อหาที่ง่ายๆนะคะง่ายๆ ต่อไปค่ะเป็นช่องทางการส่งงานนะคะเราจะส่งงานกันแบบไหนนะคะติดตามงานกันอย่างไรนะคะ สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะจะให้เด็กๆนะคะส่งงานผ่านแชท Facebook นะคะแชท Facebook เด็กๆก็จะส่งงานผ่านแชทกันนะคะแล้วก็สำหรับการติดตามงานเนี่ยของเรานะคะจะมีกลุ่มติดตามงานนะคะเป็นกลุ่มผู้ปกครองแล้วก็เป็นกลุ่มติดตามงานนะคะคุณครูแต่ละท่านนะคะก็จะ แจ้งงานผ่านไลน์กลุ่มติดตามงานนะคะว่าวันนี้มีสอนวิชาอะไรบ้างสอนเนื้อหาไหนนะคะอ่าแล้วก็มีการรายงานด้วยในแต่ละสัปดาห์ว่านักเรียนหรือว่าบุตรหลานของของผู้ปกครองของท่านเนี่ยส่งงานกี่ครั้งเข้าเรียนกี่ครั้งนะคะก็จะมีการแจ้งในกลุ่มติดตามงานนะคะ และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างของการเช็คงานนะคะหรือที่เรียกว่าผังความก้าวหน้านะคะที่ดิฉันได้จัดสร้างขึ้นนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆและผู้ปกครองนะคะสามารถเช็คงานตัวเองได้นะคะว่าตัวเองส่งหรือยังไม่ส่งอะไรและนี่ก็เป็นตัวอย่างของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะก็จะมีชื่อนะคะถ้าเป็นสีขาวแบบนี้แสดงว่ายังไม่ได้ส่งงานนะคะถ้าเป็นสีน้ำเงินคือส่งแล้วและในกรณีที่อ้าวแล้วถ้าสมมติว่ายังไม่ส่งอย่างเงี้ยเราจะไป ดูงานได้ที่ไหนนะคะข้างๆนะคะก็จะมีงานซึ่งกำหนดให้ว่านี่เป็นงานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจนถึงสิบงานที่สิบนะคะจะมีว่าเราเรียนเรื่องอะไรแล้วก็จะมีลิงก์ให้กดเข้าไปนะคะเราสามารถกดเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะแล้วมันก็จะลิงก์ปุ๊บไปที่งานที่ครูสั่ง นะคะง่ายต่อการติดตามงานของนักเรียนด้วยนะคะนี่เป็น ใบเช็คงานนะคะ อ่าต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างการส่งงานของนักเรียนนะคะเดี๋ยว จะเปิดให้ชมกันนะคะ
How often do you play football?
I sometimes play football.
Are you okay? You don't look well.
I feel terrible.
Why don't you take a painkiller?
I did, but it still hurts.
จบลงไปแล้วนะคะเป็นตัวอย่าง เด็กๆก็ทำกันมานะคะได้น่ารักมากนะคะบางคนก็ใส่ฟิลเตอร์ใส่สติกเกอร์นั่นโน่นนี่มานะคะหลังจากนั้นนะคะก็จะมีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ค่ะ ว่าการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะมี ปัญหาอุปสรรคยังไงแนวทางการแก้ไขยังไงนะคะคุณครูก็จะเขียนไว้นะคะมี ความคิดเห็นของ หัวหน้าวิชาการนะคะรองผู้อำนวยการแล้วก็ผู้อำนวยการด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบันทึกคะแนนที่เป็นแมนนวลนะคะมีทั้งแบบที่เป็น บันทึก ในกระดาษกับบันทึกในโปรแกรม Google Sheet นะคะที่นำเสนอให้ดูเมื่อกี้นะคะอันนี้ก็สามารถเข้าไป สแกนเข้าไปดู ผลการจัดการเรียนรู้ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ค่ะเป็นการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ก็จะมีการประเมินการออกเสียงสนทนาการ ตรวจ คำตอบ ตรวจคำตอบนะคะจากคำถามที่อ่านจากบทสนทนานะคะประเมินการสนทนาเกี่ยวกับสุขภาพนะคะหรือว่า สังเกตพฤติกรรมนะคะด้านการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็ได้ทำออกมาแล้วนะคะ สามารถ สแกนเข้าไปดูการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบ Rubric Score นะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นที่สี่แล้วนะคะ เป็นขั้นของการประเมินผลค่ะ ขั้นนี้นะคะ เราก็จะตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขนะคะ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษและนวัตกรรมนะคะ ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะคะ โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี นะคะ ก็จะมีการทำ พี แอล ซี กันว่า เออกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้าง อ่า ผ่านมาแล้ว ประสบปัญหา อ่า ประสบ ปัญหาอย่างไร มีวิธีการแก้ไขยังไง เราก็จะมาคุยกันนะคะ โดยผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการประเมินการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Google Form นะคะ ไม่ว่าจะเป็น จากของนักเรียนนะคะ นักเรียนเป็นผู้ประเมินด้วยนะคะ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการประเมินว่าจากกิจกรรมที่ครูสอนไปเนี่ยนะคะ นักเรียนมีความเห็นยังไง มีความรู้สึกยังไงนะคะ อยากให้ครูเพิ่มหรืออยากให้ครูลดตรงไหนนะคะ เด็กๆก็จะมา ประเมินกันนะคะ ในส่วนของ Google Form ตัวนี้นะคะ เป็นแบบสอบถามความพึงพอใจเนาะ มีข้อเสนอแนะมากมายเลยค่ะ ว่าอยากให้ครู สอนแบบ สอนแบบนี้บ่อยๆนะคะ โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มีทั้งข้อเสนอที่เป็น ข้อดี แล้วก็มีทั้งข้อเสนอแนะที่เป็นข้อเสียของการจัดการเรียนรู้ที่ครูได้ทำขึ้นในแต่ละครั้งนะคะ และสุดท้ายนะคะ ดิฉันก็จะนำผลการประเมินการ ผลการประเมินเนี่ยนะคะ มาปรับปรุงแก้ไขทบทวน แล้วก็พัฒนาสื่อ รูปแบบการสอนให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมต่อไปค่ะ ผลการดำเนินงานนะคะ ก็จากการที่ให้นักเรียนนะคะ ผู้สื่อสารโดยการ Duet ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้โดยที่นักเรียนนะคะ ได้ลงมือทำนะคะ ผ่านการปฏิบัติจริงนะคะ หรือที่เรียกว่า learning by doing นั่นเองนะคะ ปรากฏว่านักเรียนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น พูดผิดพูดถูกขอให้พูดไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแก้ไขทีหลังเนี่ย ก็ถือว่านักเรียนมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ มีทักษะการพูดภาษาอังกฤษในระดับที่ดีขึ้นนะคะ มีเจตคติที่ดีนะคะ เด็กๆก็ทำส่งกันเยอะเลยนะคะ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะนะคะ มีทักษะต่างๆในการสื่อสารเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทักษะการอ่านการฟังนะคะ หรือว่าเกิดความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเอง ปัจจัยความสำเร็จนะคะ ก็คือนักเรียนให้ความร่วมมือค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยแรกเลยค่ะ ที่ทำให้นวัตกรรมของเราสำเร็จได้ก็คือนักเรียนจะต้องให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การวางแผนก่อนการจัดการเรียนการสอนของครู ความพร้อมของอุปกรณ์และเทคโนโลยีนี่ก็สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็จะยากต่อการจัดการเรียนการสอนนะคะ มีความอดทนนะคะ มีความเพียรพยายามในการฝึกฝนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของทั้งครูเอง ทั้งนักเรียนเองนะคะ การฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ และสุดท้ายนะคะ ก็คือการมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนนะคะ หรือบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างนวัตกรรมของดิฉันนั่นเองนะคะ นี่คือปัจจัยความสำเร็จค่ะ สำหรับบทเรียนที่ได้รับนะคะ ก็ อ่าอย่างที่พูดมานะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถลงมือปฏิบัติ เองได้นะคะ learning by doing นะคะ ได้ฝึกตามสภาพสิ่งแวดล้อมจริงเลยนะคะ ได้คิดแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ก็ มีอยู่ห้าข้อนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูเนี่ย จะต้องเป็นผู้ที่มีความพร้อมนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็น ความพร้อมทางกายภาพนะคะ หรือว่าความพร้อมของสื่อเทคโนโลยีนะคะ นักเรียน ข้อเสนอแนะข้อที่สองเนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยจะมีความกังวลในเรื่องของการออกเสียง บางคนก็จะมีการทักแชทมาว่าครูคะคำนี้ออกเสียงยังไงออกเสียงให้ฟังหน่อยนะคะ เราก็ออกเสียงให้นักเรียนฟังให้กำลังใจนะคะ ให้แรงเสริมไปนะคะ แล้วก็ พูดให้นักเรียนฟังอย่างช้าๆ ชัดๆนะคะ ให้นักเรียนได้ฝึกพูดตาม และหลังจากนั้นก็ฝึกให้นักเรียนพูดไวๆนะคะ อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง การแสดงบทบาทสมมุตินะคะ อันนี้ที่จริงแล้วเนี่ยครูเนี่ยควรที่จะให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะคะ แต่ด้วยความที่เราเรียนออนไลน์กันนะคะ มันก็มีวิธีที่จะใกล้ชิดกับนักเรียนได้ ก็คือผ่านทางแชท Facebook นะคะ หรือไม่ก็ใช้ Google Meet นะคะ อันนี้เราจะสามารถโต้ตอบกันได้นะคะ จะทำให้นักเรียนนะคะ มีความกล้าแสดงออกมากขึ้น ถ้าเกิดมีครูให้กำลังใจอยู่นะคะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็คือนักเรียนแล้วก็ครูเนี่ย ควรที่จะร่วมการศึกษาวิดีโอที่เราได้จัดทำขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ไขปรับปรุงในคลิปวิดีโอต่อๆไปค่ะ อันนี้คือข้อเสนอแนะ นะคะ แล้วก็ข้อควรระวังด้วยนะคะ สำหรับการเผยแพร่นะคะ ก็เราจะนำใบงานคลิปการสอนบางส่วน หรือภาพบรรยากาศการจัดการเรียนการสอน การส่งงานกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่เราจัดทำขึ้นในชั้นเรียนออนไลน์ของเราเนี่ย เผยแพร่ทางช่องทาง Facebook นะคะ ไลน์ อ่า ไลน์ ก็จะมี ไลน์ กลุ่มผู้ปกครองนะคะ YouTube นะคะ ก็จะเป็นช่อง YouTube ส่วนตัวของครูเองนะคะ ก็คือ English by Kru Phring นะคะ อ่า สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปดูได้นะคะ จะมีทั้งการจัดการเรียนการสอนคลิปความรู้ต่างๆนะคะ และรวมถึงแอปพลิเคชัน TikTok ด้วยนะคะ ที่เราเผยแพร่ในนั้น จากในกลุ่มนะคะ อย่างที่ดิฉันได้พูดไปนะคะ สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน TikTok ค่ะ อ่า หรือว่าจะเป็น YouTube นะคะ โอเคสำหรับการนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูในส่วนของเกมกามิแลบนะคะ แล้วก็ในส่วนของแผนผังความก้าวหน้าของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวจะดูเกมกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเกมนะคะที่ดิฉันได้สร้างขึ้นนะคะ เป็นเกมเกี่ยวกับ physical appearance นะคะ and character ก็คือเป็นคำนะคะที่บอกว่าคนนี้มีลักษณะยังไงยังไงนะคะ อันนี้ก่อนที่เด็กๆจะเล่นเกมได้ เด็กๆก็จะต้องเข้าไปเรียนก่อนนะคะ เรียนเสร็จปุ๊บก็จะมีเกมให้เด็กๆเล่นนะคะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะคะ เสียงดังมาก อ่า นะคะ อันนี้มันก็จะมีให้กดที่จริงถ้าเกิด ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะ เราก็กดในแป้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนที่ขี่ไปแล้วชนอย่างเงี้ย แล้วเวลาหมดนะคะ ก็จะทำให้เราเสียแต้มไปนะคะ อ่า เราก็มาเก็บนะคะ อ่า นี่นะคะ เราต้องชนให้ได้นะคะ แล้วก็มันก็จะมีคำถามขึ้นนะคะว่า talks a lot เนี่ยเขาต้องเป็นคนยังไงนะคะ อ่า เป็นคนที่ popular ไหม bossy talkative หรือว่า cheerful นะคะ ข้อนี้ตอบสามนะคะ เมื่อเราตอบเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไปเรื่อยๆค่ะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างเกมนะคะ ทะลุมิติไปแล้วนะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูนะคะ ก็คือเป็นผังนะคะ เป็นผังการส่งงานของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนคนไหนส่งไม่ส่งนะคะ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูก็คือในส่วนของการกำหนดเวลาในการส่งงานมันจะมีข้างๆนะคะ ว่างานที่หนึ่งคืองานอะไร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คืองานอะไรนะคะ เด็กๆนะคะสามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะดูว่างานที่ครูสั่งงานที่สี่อ่ะสมมติงานที่สี่อย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ เด็กๆก็คลิกเข้าไปเลยค่ะเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะนำเด็กๆนะคะ ไปสู่หน้าที่เป็นเนื้อหาการเรียน
ถามคำบอกเวลาค่ะ คำบอกเวลาให้เรารู้ว่า
เด็กๆก็ยังสามารถที่จะเรียนย้อนหลังได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นการสอนที่ดิฉันสอนผ่าน Google Meet นะคะ ก็จะมีเด็กๆนะคะที่อยู่ในที่อยู่ในวิดีโอนี้ด้วยนะคะ มีที่ตอบที่ถาม เพราะฉะนั้นก็เด็กๆคนไหนที่เข้ามาเรียนย้อนหลังนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าเรามานั่งเรียนในห้องเรียนพร้อมๆกับเพื่อนได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราเรียนย้อนหลังแค่นั้นเองค่ะ นี่คือผังความ ก้าวหน้าของนักเรียนนะคะ ก็การนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หวังว่า นวัตกรรมที่นำเสนอเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ คุณครูหลายๆคนที่เข้ามาดูนะคะ สนใจในส่วนไหนของนวัตกรรมนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ หรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ ยินดีที่จะ ให้คำปรึกษา ยินดีที่จะ มีส่วน ร่วมนะคะในการจัดการเรียนรู้ของคุณครูให้สำให้ประสบความสำเร็จ ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้ว หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายๆท่านนะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ